ท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับพาณิชย์บอกข่าวครับสวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับจังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเราเมื่อวาน บวกมา9ตอนนี้ยอดสะสม139ครับท่านพาณิชย์
ครับผมครับภาพรวมของทั่วประเทศก็ตัวเลขก็เพิ่มมารวมทั้งตัวเลขผู้เสียชีวิต ก็เพิ่มค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
ครับผมครับก็เมื่อวานจังหวัดเพชรบูรณ์น่าจะ อากาศดีนะครับชุ่มฉ่ำโดยทั่วเมื่อวานมีฝนตกกันนะครับหลังจากที่หลายๆพื้นที่อาจจะ ร้อน อ้าวอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็แถวบ้านแถวใกล้ๆสวทนี่ก็อากาศดีนะครับ สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ของ ประเทศไทยนะครับทุกจังหวัดเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับตัวเลขภาพรวมเนี่ย 3,394 รายนะครับที่ติดเชื้อรายใหม่ซึ่ง เป็นอยู่บุคคลทั่วๆไปเนี่ยนะครับ 1,879 รายนะครับแล้วก็ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำ 1,498 รายนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต 29 รายนะครับตัวเลขการติดเชื้อรวมทั้งผู้เสียชีวิตก็ยังมีต่อเนื่องอย่างที่คุณชัยยงพูดเมื่อครู่ของเพชรบูรณ์เราก็ มีการติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ฟังแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับก็ ตอนนี้ต้อง ไม่เรียกว่าอย่าประมาทนะครับตอนนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับ ถ้าออกนอกมีความจำเป็นต้องออกนอกบ้านนะครับก็อย่าลืมในเรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับหมั่นล้างมือ นะครับแล้วก็ เข้าในที่ชุมชนอะไรนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าเข้าใกล้กันจนมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ใครที่มีคนรู้จักหรือญาติพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดมาพบนะครับก็อย่าลืมแจ้งทางเจ้าที่ทางการแพทย์นะครับบุคลากรทางแพทย์หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เพื่อการจะได้กำกับดูแลไม่งั้นก็เกิดการแพร่ระบาดไปเรื่อยเราก็จะ เห็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับและขณะเดียวกัน ร้านที่เข้าร่วมโครงการ มาตรการของรัฐป้องกันผลกระทบช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับก็ถือปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับไม่เปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ให้ผู้ใช้สิทธิ์ใช้ในการซื้อสินค้าแอลกอฮอล์หรือบุหรี่แล้วก็ไม่รวบรวมบัตรของผู้ได้รับสิทธิ์มาไว้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ขอ เชิญชวนนะครับท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้ ลงทะเบียนในการที่จะฉีดวัคซีนนะครับก็คือท่านถ้าลงวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะได้ฉีดทันทีเลยนะครับแต่ก็ต้องไปเข้าคิวรอก็อาจจะใช้ระยะเวลาเพียงแต่ว่าอยากจะเชิญชวนนะครับลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมนะครับก็ลงทะเบียนไว้ก็เดี๋ยวก็จะมีการจัดลำดับคิวนะครับช่วงนี้ก็ผู้อายุสูงอายุนะครับ60 ปีขึ้นไปนะครับไม่รู้คุณชัยยงลงได้หรือยังนะครับ
ใกล้เคียงแล้วครับ
รวมทั้ง ใกล้เคียงนะครับ
ใกล้เคียง
รวมทั้งผู้ที่เป็น โรคเสี่ยงนะครับ7โรคนะครับช่วงนี้ก็ลงช่วงนี้นะครับส่วนบุคคลทั่วไปก็ทราบว่าจะเริ่ม ต้นเดือนนะครับก็ยังไงก็ไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ
ครับ
สำหรับสินค้าเกษตรนะครับช่วงนี้ สินค้าเกษตรหลักนะครับข้าวข้าวโพดมันก็เป็นช่วงของการ เพาะปลูกนะครับช่วงการเพาะปลูกเพราะฉะนั้นก็ราคาสินค้าช่วงนี้ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวเรื่องสินค้าผักนะครับตลาดกลางผักสันติสุขแยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักกะหล่ำวันนี้ก็10 บาทต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำขึ้นมาจากเมื่อวาน1 บาทต่อกิโลนะครับ ผักลุย8 บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับลุยขึ้นมา1 บาทต่อกิโล ผักชี40 บาทต่อกิโลกรัมผักชีขึ้นมา10 บาทนะครับ ผักชีลาว35 บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกันขึ้นมา10 บาทต่อกิโล พริกฮอตแดง20 บาทต่อกิโลกรัมครับพริกฮอตเขียว15 บาทต่อกิโลกรัมนี้ราคาทรงตัวนะครับพริกจินดาพวง ก็น่าจะเป็นชนิดเขียวนะครับก็7 บาทต่อกิโลกรัมชนิดแดงช่วงนี้น่าจะหายากแล้วครับ ถั่วฝักยาว28 บาทต่อกิโลกรัม8 บาทขึ้นมานะครับขึ้นมา8 บาทต่อกิโลต้นหอม30 บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมขึ้นมา5 บาทต่อกิโลนะครับ หอมแดง15-20 บาทต่อกิโลกรัมเมื่อวานทางสำนักงานก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ลงไป สำรวจพื้นที่ที่เพาะปลูกหอมแดงของจังหวัดเพชรบูรณ์เราแถวแถวชอนไพรอะไรเนี่ยครับก็ปรากฏว่าตอนช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรก็ เก็บเกี่ยวผลผลิต ออกจำหน่ายกันแทบจะหมดแล้วนะครับก็ที่มีจำหน่ายในช่วงนี้ก็ทราบว่ามีการ ไปรับซื้อมาจากทางแถวแถวลำพูนนะครับก็ช่วงนี้หอมแดงที่ตลาดสันติสุขก็ 15-20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ กวางตุ้ง10 บาทต่อกิโลกรัมคะน้า12 บาทต่อกิโลกรัมคะน้าราคาลงจากเมื่อวาน3 บาทนะครับ มะเขือเปราะ7 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะราคาลงไป2 บาทต่อกิโล ขึ้นช่าย80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ บุ้งจีน10 บาทต่อกิโลกรัมครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ